สวัสดีครับสวัสดีว่าพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ้อกับผมจ่ากวางชาแนลพี่น้องครับ มื้อนี้ได้ต้มขมนะครับต้มขมใบหูงัวพี่น้องครับต้มขม หูงัวเหรอพี่น้องครับ ยังบ่ได้ใส่ต้มน้ำครับน้ำร้อนใส่เข้าไปก่อน เอา เอาต้มใบหูงัวพี่น้องเอ้ย <laughs> เทแรกครับจ่ากวางคือกันครับ ใบหูวัวพี่น้องคนว่าเอาอุ้ย ใส่เข้าไปมับ น้ำต้มขมครับบ่ได้ต้มเพี้ยครับเดี๋ยวรอบหน้าได้เพี้ยก่อนจังสิต้มเพี้ย ให้เบิ่งพี่น้องบาดเต็มถาดเลยพี่น้องเอ้ย เต็มถาดเต็มถาดต้มขมเด้อพี่น้องครับ <laughs> แต่ว่าบ่ได้ใส่เพี้ยครับ มาพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันกับจ่ากวางครับ ต้ม ต้มขมใบหูงัว อืม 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 กรุบกรุบพี่น้อง อืม อืม กรุบกรุบพี่น้อง อืมพี่น้องเอ้ย แซ่บเลยพี่น้อง เคยกินตั้งแต่หูหูหมู หูวัวบ่เคยครับเทื่อแรกครับ อืม อืม คือพี่น้องคือ ยำกรุบกรุบอยู่ อื้อหือ มาพี่น้อง ใบที่สอง อื้อหือ มันหนุบหนุบกรุบกรุบไหมพี่น้อง นี่หมอมันกรุบกรุบ ม่วนเข้าพี่น้อง ม้วน มันคือโรตีนี่เนาะ อื้อหือ เอาพี่น้องครับเทแรกนะครับของช่องจากกวงแล้วก็จากกวงน้ำคือกันครับพี่น้องใบหูงัวนะครับเคยกินตั้งแต่ อันหูหมูพี่น้องครับ จากกวงก็ได้มาฝากพี่ตอนน้องนะครับเป็นต้มขมนะครับพี่น้อง โรยเดบกพริกป่นแหน่จักนิดหนึ่งขมถึงใจคักขนาดพี่น้องครับแซ่บๆนำกันกับจากกวงทุกๆมือนะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องครับที่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามนะครับให้กับช่องจากกวงพบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ